เช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บนจ.เดอะ เฟิร์ส นำเข้าแรงงานสัญชาติเมียนมาโดยเครื่องบิน โดยเจ้าหน้าที่เดอะ เฟิร์สได้ไปรอรับแรงงานที่สนามบินดอนเมือง และได้พาแรงงานไปตรวจสุขภาพ จากนั้นพาเข้าอบรมที่ศูนย์ในตึก ไอ ที Square พร้อมถ่ายบัตร e-work เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำส่งแรงงานให้กับนายจ้างที่สถานประกอบการค่ะ ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่ไว้วางใจให้เดอะ เฟิร์สดูแลนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดสนใจนำเข้าแรงงานต่างด้าวด้วยระบบ MOU ติดต่อบนจ.เดอะ เฟิร์สได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ค่ะ